สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เนาะใจตัวละครมันเข้ามาใหม่นะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูว่าตัวละครที่เข้าใหม่นี้ มันจะเป็นตัวละครที่แบบดีหรือเปล่า เป็นประมาณไหนก็คือเป็นตัวซันจิ Vinsmoke นั่นเองนะครับ ก็คืออยู่ในภาคของ บิ๊กมัมเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนี่จะเป็นตัวนี้ ผมขอบอกไว้ตรงนี้นะครับ ตัวซันจินี้มันจะเป็นตัวละครที่ออก ไปค่อนข้างที่จะเป็นเดี๋ยวเสียงดังเกิน ค่อนข้างที่จะเป็นตัว support นะครับ อารมณ์ประมาณว่าเป็นตัวที่แบบ จะช่วยเพื่อนซะมากกว่าจะแบบค่อนข้างที่จะไม่มี damage ไม่มีควบคุมหรือว่าไม่มีอะไรทั้งสิ้นจะมีแต่พวกแบบ skill ที่เป็นแบบเรียกว่า support เริ่มต้นก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ยืนเบื้องต้นนั้นในตอนนี้ซันจิมันจะเป็นตัวละครที่แบบยืนหลังสุดเลยนะ ก็แบบท้ายกับ ยืนหลังไอ้เจ้าแคคเกอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาดูตำแหน่งก่อนเดี๋ยวค่อยไปดู skill กันก็ตอนนี้ตัวละครอ่ะที่ยืนหลังไอ้เจ้าแคนดี้นี้มันจะมีแค่ตัวแคคเกอร์ตัวเดียวเนาะเนี่ย แล้วซันจิมันโผล่มายืนหลังแคคเกอร์อีกนะครับ ถ้าถามว่ามันจะดีตรงไหน มันจะดียังไง มันจะดีตรงถ้าเราเล่นเซตที่เป็นซันจิบวกกับไอแคนดี้นี้จะสามารถจับฝั่งตรงข้ามได้แบบเร็วมากๆเลยนะครับผม ก็ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าเซตซันจิบวกกับไอแคนดี้มันจะเร็วกว่าเซตของแชงคูดหรือเปล่า ก็ถ้าถามว่ามีโอกาสเร็วกว่าเซตของแชงไหม ก็ผมว่ามีโอกาสนะ เพราะว่าตัวละครอย่างซันจิมันมี buff อยู่ที่ 25% เหมือนกัน ก็คือ buff speed นะครับ แถมถ้าเราใส่แคนดี้กับแคคเกอร์ไปใส่แคนดี้แคคเกอร์ซันจิมันจะผลักตัวแคนดี้ไปยืนอยู่ตำแหน่งที่ 3ทำให้แคนดี้นั้นออก skill เร็วนะครับเนี่ย skill นี้สีเนี่ยมันจะเพิ่มไอตีเร็วกับตีแรง 25% แล้วก็รีค่า mana ด้วยก็ถือว่าสำคัญมากเลยเดี๋ยวผมพาไปดูในนู่นละกันในที่โจมตีในดันเดี๋ยวมาดู skill คร่าวๆเบื้องต้นกันก่อน ค่อยไปดูในดันละกันเนาะสำหรับ skill หนึ่งนี้นะครับมันเขียนไว้ว่ามันจะใช้ไอ skill กระโดดไป โดยที่จะไม่นับเป็นพลังป้องกันหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรไม่นับพลังป้องกันไม่นับเกราะของฝั่งตรงข้ามนะครับมันจะเข้าเป็น 70% เลยก็คือเหมือนกับเอเนลอิจินะครับแต่ว่าผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ดีหน่อย เพราะว่ามันเป็นแบบโดนแค่ตัวเดียวนะครับมันไม่โดนหลายตัวเลย แต่ก็อย่างว่าแหละมันจะออกอารมณ์ทาง support มากกว่าไอตัว damage โดยตรงหรือว่าตัวป้องกันอะไรโดยตรงเนาะเพราะว่าตำแหน่งสุดท้ายอ่ะตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งที่3อ่ะมันจะเป็นพวก support มากกว่านะครับ แล้วก็ skill 2นี้ skill 2ของซันจิมันค่อนข้างที่จะดีนิดนึงสำหรับตัวมันเองเนาะก็มันจะใช้เท้าไอ เท้าไฟหรือเท้าอะไรของมันอะ double jump มันก็จะใช้ไปแล้ว แล้วมันจะเป็นแบบ มันจะทำให้ตัวของซันจินี้ป้องกันสถานะก็คือ จะไม่โดนควบคุม จะไม่โดน stun จะไม่โดนดูด mana นะครับ แต่ว่ายังคงโดนสถานะเป็นพวกลดพลังไอโจมตี ลดความเร็วโจมตีอย่างเงี้ย มันยังโดนเหมือนเดิม แต่มันจะไม่โดน stun ไม่โดนพวกไอดูด mana ไม่โดนแบบบังคับอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะส่วน skill ที่3นะครับ skill 3ของซันจิมันจะเพิ่มตีเร็วตีแรง 25% เหมือนกับตัวของแฮนค็อกเลยแต่ว่าไอซันจินี้มันจะรี mana ให้กับเพื่อนๆในทีมด้วยก็คือรีให้300 mana อย่างช้าๆนะครับถ้าถามว่า300มันเยอะไหมผมคิดว่าขีดหลอดเต็มอ่ะอันนึงอ่ะมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่วะ600-700 700-800นี่แหละน่าจะไม่ถึงพันหรืออาจจะเป็น 1,000 วะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองพิสูจน์ก่อนว่ามันใช้เป็นกี่ mana นี้ถึงจะใช้ skill ได้นะผมคิดว่าตอนเนี้ยถ้าเป็น1,000ไม่ใช่สิสักครู่นะครับขอแวะมาดูหนวดดำหน่อย ถ้าเป็น1,000หนวดดำเราอ่ะมันใช้ skill ปุ๊บแล้วมันดูดคืนให้เพื่อนเท่าไหร่375มันขึ้นถึงครึ่งไหมไม่ถึงครึ่งน่าจะ1,000เลยเนาะอันนี้บอก คร่าวๆไว้ก่อนนะครับผมน่าจะอยู่ที่1,000แหละค่า mana ก็มันรีให้มา300ก็น่าจะประมาณ 30% อันนี้ก็คร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวผมหาข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวมาแจ้งอีกทีหนึ่งว่าค่า mana นี้มันเท่าไหร่ถึงจะใช้ skill ได้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมจะเป็นรูปข้าวผัดอะไรเงี้ย แต่ว่ามันใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับต่อการโจมตีก็คือกดเริ่มเกมไปปุ๊บมันจะ buff ต้นเกมเหมือนกับไอแฮนค็อกกับไอคิซารุอะครับผมก็คือ buff แล้ว buff เลยไม่มีวนกลับมาอีกเนาะก็ skill สุดท้ายก็จะเป็น skill ติดตัวของมันเพิ่มตีเร็วตีแรงแล้วก็โจมตีติด critical นะครับผมก็ถือว่าแบบ ดีในระดับ ตัว support อย่างแท้จริงเลยนะเนี่ยผมว่าเดี๋ยวผมลองเอาไปตี คนหรือว่าตีนั้นให้ดูเดี๋ยวมาดู skill ของซันจิเบื้องต้นละกันผมขอเอาตีประวานแล้วกันเนาะเพราะว่าตัวในไอเซิร์ฟเวอร์นี้ค่อนข้างที่จะหาตัวละครแบบทดลองให้ดูยากก็อย่างเหมือนเดิมนะครับส่วนข้อมูลเพิ่มเติมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในบัญชีหลักของผมซึ่งมันเข้าเกมวันนี้มันเพิ่งจะเข้าเนาะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูใน stream ละกันสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของตัวเจ้าซันจิอันนี้ก็เป็นดูรีวิวเรื่อง skill ของมันละกันจะได้ตัดสินใจซื้อได้ง่ายนะครับเนี่ยมาถึงมันจะมี buff ไอข้าวผัดนะครับผมเรียกว่า buff ข้าวผัดละกันก็คือมันจะได้ ตีเร็วตีแรง 25% แล้วก็ค่า mana น่ะมันจะเด้งขึ้นเองด้วยของตีเรานะครับดังเกินไปหรือเปล่าวะ ขอเสียงเบาๆแล้วกันเสียงเกมไม่น่าจะสำคัญก็ประมาณนี้ในเรื่องของ skill ไอที่3ของซันจินะครับเพราะว่าพอมาถึงอ่ะมันจะกดเป็น buff เลย เนี่ยผมขอเป็นคูณ1มาถึงมันจะ buff นะครับผมดู buff เนี่ย buff ก็ผ่านแล้วก็เนี่ย skill 2นะครับมันจะหมุนตัวแล้วก็ปล่อยเท้าไฟไปมันจะโดนทุกตัวนะครับผมมี5ตัวเนี่ยโดน5เลยแล้วก็ตรงใต้เท้ามันอ่ะมันจะเป็นค่าต้านสถานะสังเกตว่าตรงเท้าของซันจิมันจะมีควันใช่ไหมครับผมมันจะป้องกันสถานะควบคุมป้องกัน stun ป้องกันการดูด mana ของตัวละครฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็ ดีผมว่าก็ดีนะแต่ว่าจะเป็นข้อเสียตรงที่แบบมันสามารถ buff ได้แค่ต้นเกมคือมัน buff แค่ทีเดียวจบนะครับแล้วก็มันไม่มี skill พวกแบบควบคุมฝั่งโน้นเนาะแต่มันมี skill ในตัวของมันก็คือกระโดดเตะเป็น 70% นะครับเอาไว้ ต่อยตัวแข็งหรือว่าตีตัวอะไรอย่างนี้ได้เดี๋ยวผมลองเอาไปตีคนให้ดูแล้วกันเพราะว่าตีบอสอันเนี้ยมันอาจจะเห็นประสิทธิภาพไม่ชัดแจ๋วสักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมมาลองเป็นตีคนตีเป็นรหัสผมละกัน ผมก็ได้เซตไว้นะครับเป็นตัวละครที่ไม่มี skill ควบคุมไม่มี skill stun อะไรทั่วไปเพราะว่าจะง่ายต่อการให้ทำให้แบบ ซันจิผมออก skill ได้เยอะๆหน่อยผมจะใส่เป็นตัวแท้งอย่างเดียวให้แบบ ให้ดูซันจิอย่างโดดเด่นๆเลยดีกว่าขอใส่คิสรุมา buff อีกตัวหนึ่ง อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราโฟกัสที่ซันจิแล้วกันเอาตัวละครเหล่านี้มายืนนะครับเพราะว่ายืนตัวเดียวมันไม่ไหวเนี่ยมาถึงมันจะมี buff ให้กับเพื่อนๆของมันทุกตัวนะครับแล้วเวลาที่มันปล่อย skill 2อ่ะมันจะโดนทุกตัวเหมือนกันเนี่ยหมุนตัวปั๊บเป็น skill 2นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าแบบ ทำให้ตัวของซันจิเนี่ยไม่โดนพวกสถานะควบคุมต่างๆเนาะแต่ว่ายังคงโดนแบบ ลดพลังโจมตีลดพลังตีเร็วลดพลังป้องกันอะไรต่างๆนี้มันยังคงโดนเหมือนเดิมนะครับผมจะไม่โดนแค่ควบคุม stun กับดูด mana เหล่านั้นมันจะไม่โดนเนี่ยสังเกตดาบบนหัวของซันจิยังคงอยู่เหมือนเดิมเลย นี่ปั๊บดูเตะต่อยไม่เป็นตัวละคร sup จริงๆนะครับผมไม่มีอะไรมากเลยแบบว่าถ้าถามว่าดีไหมผมว่าดีสำหรับคนที่จะเล่นสายบุกก่อนเท่านั้นถ้าตีคนในระดับยาวผมมองว่ามันไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมมองว่ามันไม่ค่อยสุดจริงๆแต่ถ้าเป็นเรื่องตีคนที่เป็นแบบเลเวลน้อยๆพลังน้อยๆอ่ะเล่นเป็นเซตแคนดี้อย่างนี้นะครับผมเนี่ยคือมันดีมากเลยมันดีตรงมันยืนหลังแคคเกอร์และยืนหลังแคนดี้นะครับเราจะทำการผลักให้แคนดี้นั้นไปยืนอยู่ตำแหน่งที่3ซึ่งจะทำให้มันตีเร็วมากๆเลยจับเร็วมากๆเลยโอกาสที่จะปล่อย skill นั้นโคตรเร็วเลยนะครับผมอันนี้มีลุ้นว่าจะสู้ไอแชงคูดได้ซ้ำไปเดี๋ยวรอมันเข้าไอเซิร์ฟจริงก่อนอันนี้ผมอัดคลิปก่อนที่มันจะเข้าเซิร์ฟจริงนะเพราะว่าผมจะลงคลิปช่วงเวลา5 ทุ่มที่มันเข้าสู่เกมให้ดูทันทีเลยมันจะง่ายต่อการตัดสินใจซื้อหรือว่าอยู่ที่แบบว่าแบบจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะลองในบัญชีของผมให้ดูแล้วกันว่า3ตัวละครนี้ ส่วนเราใส่ตัวที่เหลือไปผมอาจจะใส่เป็น ไอ ตัว buff อย่างเดียวก็ได้เป็นคิสลูแฮนค็อกอย่างเงี้ยไปลองวัดดูว่า เนี่ยระหว่างเซตที่เป็นแคนดี้ยืนตำแหน่งกลางหรือผมอาจจะเปลี่ยนตัวอื่นก็ได้คิสลูมันอาจจะไม่ดีผมอาจจะใส่เป็นเลลี่อย่างเงี้ย เอาเป็นแคนดี้ยืนกลางผมอาจจะเอาไปสู้กับตัวแชงคูดดูว่ามันจะเร็วกว่าหรือเปล่าผมบอกได้เลยว่ามีโอกาสนะครับผมมีโอกาสมากๆเลยที่เซตนี้จะเร็วกว่าแชงคูดเดี๋ยวเราไปทดลองกันแล้วกันเนาะ ก็เนี่ยแค่ซันจิเรามันมีประมาณนี้นะครับผมข้อดีของมันคือเป็นตัวละครตัว buff เป็นตัว buff นั่นเอง buff ดีๆนี้แหละครับผมโคตรดีเลยก็อย่างว่าจะมีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันมันจะ buff แค่ครั้งเดียวเนาะเหมือนกับไอแฮนค็อกเหมือนกับคิซารุก็คือ buff ครั้งเดียวจบไปนะครับ ก็เหมาะกับการที่จะเอาไปตีคน ถ้าถามว่าลงดันได้ไหมลงดันก็ได้เหมือนกันเพราะว่ามันมี skill ไอเปอร์เซ็นต์เลือดเป็น 70% เนาะก็เอาไปแทนจิหรือว่าแทนเอเนลไปเลยก็ได้นะครับสามารถใช้ได้เหมือนกันเราจะได้เอาตัวแท้งไปยืนรับตีน โดดๆเด่นๆเลยแล้วก็เอาซันจิมาเลี้ยงไว้ตัวข้างหลังได้เหมือนกันนะครับตีคนก็ได้ตีดันก็พอได้ตีเถาวัลย์ก็พอได้นะครับผมไม่ใช่ว่าเก่งเลยแค่พอได้เนาะถ้าถามว่ามันคุ้มค่ากับราคาที่จะซื้อไหม ถ้าเป็นคนที่เล่นเซตตีคน เน้นตีคน เป็นแบบ ฝั่งตรงข้ามไม่มีเรือหลบหลีก เอาง่ายว่าถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีเรือเทาสั้นซันนี่ ไม่มีเซนโงคูที่เป็นเลเวล100ซันจิจะดีมากๆนะครับ ดีในระดับที่พลังยังไม่ค่อยเยอะ เรือหลบหลีกยังไม่มีเลเวลยังไม่เยอะซันจินี้ค่อนข้างที่จะดีที่สุดในเซตตีคน ผมว่าดีที่สุดในตีคนนะครับ อันนี้ก็ถ้าใส่ซันจิกับแคนดี้ไปเจอกับแคคเกอร์กับแคนดี้ซันจิกับแคนดี้นี้เร็วกว่านะครับ ได้จับกรอบคนที่เล่นเป็นแคคเกอร์กับไอตัวแคนดี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมในเรื่องของรายละเอียดของไอ้เจ้าซันจิเราเป็นตัว support ผมขอเรียกเขาว่าเป็นตัว support แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นยืนแถวหลังด้วย damage ก็ค่อนข้างที่จะไม่เยอะ skill 2ก็โดนทุกตัวก็จริง แต่ไม่ค่อยมี damage นะครับ โคตรจะเบาเลย ตีเฉยๆก็โดนตัวเดียว ตี skill 3ก็ไม่มีมี buff แล้วก็หายไปนะครับผม skill 2โดนทุกตัวก็จริงแต่โคตรเบาเลย skill กดใช้ก็โดนตัวเดียวนะครับผม ก็เลยถึงว่าผมมองว่าเป็นแบบข้อเสียมากๆเลยสำหรับเจ้าซันจิที่เป็นแบบไม่มี skill วง skill หมู่เลย แต่ก็ยังว่ามันสามารถที่จะกระโดดปล่อยเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดได้ แล้วก็มีป้องกันสถานะของมันเองนะอันนี้คือข้อดีของมัน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดของในตัวเจ้าของซันจิเราก็เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมนั้น ก็อย่างที่ว่าเนาะเดี๋ยวเรารอรับชมเพิ่มเติมใน stream แล้วกัน ผมจะได้พาเอาไปตีคน ตีโน่นตีเจ้าทะเลตีข้ามเซิร์ฟเวอร์ตีอะไรต่างๆ ผมจะพาเอาไปตีดูได้เต็มรูปแบบแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่างว่านะครับ เอามาชี้แจงเบื้องต้นรีวิวเกี่ยวกับตัวละครว่า skill เป็นประมาณไหน เหมาะสำหรับที่จะทำอะไรเนาะก็ skill ก็ชี้แจงไปหมดแล้ว เหมาะสำหรับการลง arena ที่ดีที่สุดที่มีในตอนนี้ก็อาจจะสูสีกับแชงค์เดี๋ยวขอไปทดลองก่อนว่าซันจิกับแชงค์อันไหนมันจะเร็วกว่ากัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ดูแล้วชอบใจนะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และก็ที่สำคัญเลย ใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามไว้ทั้งเพจนี้ เพจของผมเองก็แหละลืมไปว่าคลิปนี้ลง YouTube นะครับผมทั้งเพจของไอเพจตามชื่อช่องนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไว้ด้วยเนาะเพราะว่าเวลาที่มีโค้ดหรือมีข้อมูลการอัปเดตข่าวสารอะไรต่างๆ นั้น ผมจะชี้แจงผ่านช่องทางเพจนะครับสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆเนาะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ